สบายดีพี่น้อง อภิมหากาพย์ภาคนรกแตกแหกกระจาย Resident Evil ภาค 3 ยังไม่ได้ซื้อ มานั่งรื้อภาค 2 เล่นไปก่อน ให้เสียงภาษาไทยโดย BluesCat Channel ณเหตุการณ์ในวันนั้น ผู้หญิงที่อันตรายที่สุดได้ทำของสำคัญของเธอตกลงไป นั่นตกอยู่ตรงนั้นผมเห็นมาแล้ว ผมไม่รอช้าที่จะวิ่งไปเก็บของสำคัญของเธอ เพื่อหวังว่าจะได้พบกับแม่สาวน้อยคนนั้นอีกครั้ง ขณะนี้ผมอยู่ชั้นใต้ดินของศูนย์วิจัยสัตว์ร้าย ภายนอกประตูนั้นมีสัตว์ร้ายอยู่เป็นจำนวนมาก ที่หมายจะเอาชีวิตผม ผมต้องช่วยชีวิตเจ้าแรคคูนตัวน้อยตัวนี้ให้พ้นจากอันตรายให้ได้ มันเกาะอยู่บนหัวผมไม่ลงไปไหน และผมก็อาจจะได้เจอกับแม่สาวน้อยคนนั้นอีกครั้งก็ได้ ไม่ว่าหนทางจะเป็นอย่างไร ผมต้องลุยฝ่าไปให้ได้ แน่นอนผมจะต้องรอด โอ้นั่นจัดการมาที่ขา สัตว์ร้ายพวกนี้มีจุดอ่อนที่ขา จะทำให้มันเคลื่อนไหวได้ช้าลง ยิงอย่างต่อเนื่องครับ ผมเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว จะไม่มีสัตว์ร้ายตัวไหนทำอันตรายผมได้ โอ้ มันมีไฟลุกอ๋อผมโดนเล่นงาน ตัดมันด้วยมีด ผมต้องเอามีดของผมคืนมาให้ได้ ยิงมันไปไม่ยั้ง ผมได้มีดคืนมาแล้ว ผมจะตอบโต้มันด้วยความดุดัน ความดุดันของผมจะทำให้มันยำเกรงผม แน่นอนครับ ผมต้องเอาปืนพกไป โอ้ นั่น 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 ผมผ่านมันไปได้อย่างสวยงาม โอ้ โดนแล้ว ต้องรีบไป ผมต้องผสมกระสุนเพิ่ม และใส่กระสุนข้างหน้านั้น จัดการมาที่ขาเหมือนเดิม ยิงมันรัวไม่ยั้ง นั่นกระเป๋า มีของยังชีพ ผมต้องเก็บของยังชีพตามทางไปเรื่อยๆ เส้นทางข้างหน้านี้ช่างอันตรายยิ่งนักครับ ผมมั่นใจว่าผมฝ่าไปได้แน่นอน ด้วยอาวุธที่ผมมีกับแรคคูนน้อยบนหัวผม สถานการณ์อย่างนี้ต้องแกนเน็ตเท่านั้นครับผม จัดไปครับ ลุยต่อไปข้างหน้าเลยครับผม มันกำลังลุกมาแล้วนะครับ สัตว์ร้ายพวกนี้ ผมผ่านไปได้อย่างสวยงาม มีดักหนึ่งตัว ตัดกำลังที่ขาก่อน อีกรอบหนึ่งอ้าวกูโดนอีกแล้ว ไป ครั้งนี้คงต้องสละมีดแล้ว โอ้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  ไม่ได้แดกผมหรอก ความชำนาญและความเชี่ยวชาญในการใช้ปืนนั้นผม มีมากกว่า 100 และผมรู้ยุทธวิธีที่จะจัดการกับพวกนี้ นั่นคือพืช พืชต้องแพ้ไฟอยู่แล้ว ดูต่อครับ ผมมีความสบายสบายมากในการเลือก เสบียงของผม ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ใครจะผ่านจุดนี้ไปได้ กระสุนที่มีมากมายของผมนั้น ทำให้ผมอุ่นใจขึ้น ไม่ว่าซอมบี้จะมากแค่ไหน รับประกันได้ว่ามีทาง ทำอะไรผมได้ ยิงเพื่อสกัดการเคลื่อนไหว นั่นเป็นยุทธวิธีที่ผมใช้บ่อยๆ โอ้โอ้เยอะไปแล้ว คงต้องสาดกระจายแล้วสินะ ลุกมาแล้ว เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วเฮ้ยใจเย็นออก ผมโดนมันเล่นงานไปหนึ่งช็อตโอ้โหขวางตัวหนึ่งต้องรีบเข้าลิฟต์ สภาพร่างกายผมตอนนี้ย่ำแย่เล็กน้อย แต่ผมเชื่อว่าผมจะผ่านมันไปได้ด้วยยุทธวิธีการรบขั้นสูงของผม ผมมีเล็กคูณตัวน้อยคอยให้กำลังใจ แน่นอนผมต้องเอากระสุนแกนเน็ต เส้นทางนี้มีผีอยู่เรียงรายผมต้องใช้ปืนสั้นเพื่อฝ่ามันไป แตกไปหนึ่งนัด ความแม่นยำของผมนี่ช่างสุดยอดจริงๆ เล็งเข้าไปที่หัวหนึ่งนัด สองนัด สามนัด สี่นัดไม่โดนห้านัดโอ้โห แม่สาวน้อย ช่างอึดเหลือเกิน อึดไปไหมเนี่ย นี่มึงกินกระสุนกูหรือเปล่าเนี่ย เล่นงานเจ้านี่ก่อนแล้วกัน ข้างหน้ามีเสบียง ล่วงไปแล้วไปครับ นั่นเจ้าต้นไม้ลุกมาแล้ว โน่ลุกมาเต็มเลย ผมต้องจัดการกับเสบียงของผมก่อนนะครับ ตอนนี้กระสุนผมพร้อมมากที่จะ ลุยดะเข้าไป ผมไม่หวั่นไม่ว่าจะเจอกับสิ่งใดก็ตามนะครับ ขณะนี้ผมพร้อมมาก จัดไปหนึ่งดอกว้าวครับ กระสุนใหม่ เยี่ยม กำจัดจุดอ่อนมันด้วยไฟ ถือเป็นวิธีการรบที่สมบูรณ์แบบมาก เรียบร้อยครับ กระสุนกด ด้วยความชำนาญในการใช้ปืนของผมผมสามารถเล็งที่หัวได้ทุกแม็กทุกเม็ด แจกจ่ายกันคนละเม็ด เรียบร้อย ไปต่อครับ ประตูข้างหน้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมจะฝ่ามันไปด้วยยุทธวิธีการรบของผม เยี่ยม ลุกขึ้นมาอีก อึดแท้เว้ย ใส่เกราะซะหนาเลยนะเนี่ย โอ้เรามาถึงด้านบนศูนย์วิจัยแล้ว แต่พวกเกาะหนาทั้งนั้นเลยสอยหัวไป ยิงมันก่อนที่จะลุกขึ้นมา นั่นกระเป๋าเอากระเป๋าก่อน กระเป๋าผมเต็มผมต้องทิ้งอะไรบางอย่าง โอเคน่าจะไม่ได้ใช้แล้วนะ ยังไงซะกระสุนปืนกลก็น่าจะมีประโยชน์ที่สุด โอเคตอนนี้ ผมคิดว่าน่าจะโอเคที่สุดแล้ว อ่ะเปิดประตู โอ้โหเปิดช้าโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหจ้า แม่สาวน้อยโอ้โหแม่สาวน้อยโอ้แดงแดงแดง แดงแล้วแดงแล้ว ใจเย็นใจเย็น โอ้ สาดเข้าไป อึดแท้เว้ยปั๊บหลบได้ไปผ่านไปผ่านผ่าน ขณะนี้ร่างกายผมสะบักสะบอมอย่างมาก โดนแม่สาวน้อยจับทุ่มไป กระสุนพวกนี้ผมคงไม่ต้องประหยัดอีกแล้ว ผมต้องยิงโอ้มันไม่ตามมา นับว่าเป็นโชคดีของผม ผมจะกระหน่ำยิงที่ ข้อหัวเข่า ของซอมบี้พวกนี้ไอ้พวกนี้ใส่เกราะผมยิงมันไม่ได้ โอ้ข้างหน้านั่นอะไรนะ เอานี่ไปซะแกเน็ตลูกกระสุนปืนไป ซ้ำไปอีกทีด้วยปืนกด ผมผ่านแน่ ผมช่วยและคุณได้แน่นอนโอ้พระเจ้าช่วยผมผ่านแน่นอนนี่ทางนี้โอ้โหผมผ่านแล้วเรียบร้อยโอ้พระเจ้าเรามาถึงแล้วผมต้องใช้พาหนะนี้พาและคูณตัวน้อยกับผมขึ้นไปยังข้างบนอย่างปลอดภัยมีใครบางคนเอาปืนมาจ่อหัวผมที่แท้ก็เป็นแม่สาวน้อยผมต้องตกเป็นอาหารเย็นของเธอซะแล้ว
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ติดตามแฟนเพจได้ที่ BluesCat Channel และก็สามารถสนับสนุน STICKER LINE ของ BluesCat ได้ที่ Line Store พิมพ์ BluesCat ในหัวข้อ Creator สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ BluesCat Channel แล้วเจอกันครับ บาย